ทุติยสมณพราหมณ์สูตร ว่าด้วยสมณพราหมณ์สูตรที่สอง สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ไม่รู้ชัดธรรมเหล่านี้ ไม่รู้ชัดความเกิดแห่งธรรมเหล่านี้ ไม่รู้ชัดความดับแห่งธรรมเหล่านี้ ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งธรรมเหล่านี้ ไม่รู้ชัดธรรมเหล่าไหน ไม่รู้ชัดความเกิดแห่งธรรมเหล่าไหน ไม่รู้ชัดความดับแห่งธรรมเหล่าไหน ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งธรรมเหล่าไหน คือ ไม่รู้ชัดชราและมรณะ ไม่รู้ชัดความเกิดแห่งชราและมรณะ ไม่รู้ชัดความดับแห่งชราและมรณะ ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งชราและมรณะ ไม่รู้ชัดชาติ ไม่รู้ชัดความเกิดแห่งชาติ ไม่รู้ชัดความดับแห่งชาติ ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งชาติ ไม่รู้ชัดภพ ไม่รู้ชัดความเกิดแห่งภพ ไม่รู้ชัดความดับแห่งภพ ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งภพ ไม่รู้ชัดอุปาทาน ไม่รู้ชัดความเกิดแห่งอุปาทาน ไม่รู้ชัดความดับแห่งอุปาทาน ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งอุปาทาน ไม่รู้ชัดตัณหา ไม่รู้ชัดความเกิดแห่งตัณหา ไม่รู้ชัดความดับแห่งตัณหา ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งตัณหา ไม่รู้ชัดเวทนา ไม่รู้ชัดความเกิดแห่งเวทนา ไม่รู้ชัดความดับแห่งเวทนา ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งเวทนา ไม่รู้ชัดผัสสะ ไม่รู้ชัดความเกิดแห่งผัสสะ ไม่รู้ชัดความดับแห่งผัสสะ ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งผัสสะ ไม่รู้ชัดสลายตนะ ไม่รู้ชัดความเกิดแห่งสลายตนะ ไม่รู้ชัดความดับแห่งสลายตนะ ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งสลายตนะ ไม่รู้ชัดนามรูป ไม่รู้ชัดความเกิดแห่งนามรูป ไม่รู้ชัดความดับแห่งนามรูป ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งนามรูป ไม่รู้ชัดวิญญาณ ไม่รู้ชัดความเกิดแห่งวิญญาณ ไม่รู้ชัดความดับแห่งวิญญาณ ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งวิญญาณ ไม่รู้ชัดสังขารทั้งหลาย ไม่รู้ชัดความเกิดแห่งสังขาร ไม่รู้ชัดความดับแห่งสังขาร ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งสังขาร ไม่รู้ชัดธรรมเหล่านี้ ไม่รู้ชัดความเกิดแห่งธรรมเหล่านี้ ไม่รู้ชัดความดับแห่งธรรมเหล่านี้ ไม่รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งธรรมเหล่านี้ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น ไม่จัดว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ หรือไม่จัดว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ ทั้งท่านเหล่านั้นก็ไม่ทำให้แจ้งประโยชน์ของความเป็นสมณะ และประโยชน์ของความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง รู้ชัดธรรมเหล่านี้ รู้ชัดความเกิดแห่งธรรมเหล่านี้ รู้ชัดความดับแห่งธรรมเหล่านี้ รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งธรรมเหล่านี้ รู้ชัดธรรมเหล่าไหน รู้ชัดความเกิดแห่งธรรมเหล่าไหน รู้ชัดความดับแห่งธรรมเหล่าไหน รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งธรรมเหล่าไหน คือ รู้ชัดชราและมรณะ รู้ชัดความเกิดแห่งชราและมรณะ รู้ชัดความดับแห่งชราและมรณะ รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งชราและมรณะ รู้ชัดชาติ รู้ชัดความเกิดแห่งชาติ รู้ชัดความดับแห่งชาติ รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งชาติ รู้ชัดภพ รู้ชัดความเกิดแห่งภพ รู้ชัดความดับแห่งภพ รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งภพ รู้ชัดอุปาทาน รู้ชัดความเกิดแห่งอุปาทาน รู้ชัดความดับแห่งอุปาทาน รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งอุปาทาน รู้ชัดตัณหา รู้ชัดความเกิดแห่งตัณหา รู้ชัดความดับแห่งตัณหา รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งตัณหา รู้ชัดเวทนา รู้ชัดความเกิดแห่งเวทนา รู้ชัดความดับแห่งเวทนา รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งเวทนา รู้ชัดผัสสะ รู้ชัดความเกิดแห่งผัสสะ รู้ชัดความดับแห่งผัสสะ รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งผัสสะ รู้ชัดสลายตนะ รู้ชัดความเกิดแห่งสลายตนะ รู้ชัดความดับแห่งสลายตนะ รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งสลายตนะ รู้ชัดนามรูป รู้ชัดความเกิดแห่งนามรูป รู้ชัดความดับแห่งนามรูป รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งนามรูป รู้ชัดวิญญาณ รู้ชัดความเกิดแห่งวิญญาณ รู้ชัดความดับแห่งวิญญาณ รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งวิญญาณ รู้ชัดสังขารทั้งหลาย รู้ชัดความเกิดแห่งสังขาร รู้ชัดความดับแห่งสังขาร รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งสังขาร รู้ชัดธรรมเหล่านี้ รู้ชัดความเกิดแห่งธรรมเหล่านี้ รู้ชัดความดับแห่งธรรมเหล่านี้ รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งธรรมเหล่านี้ ภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้น จัดว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ และจัดว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ ทั้งท่านเหล่านั้นก็ได้ทำให้แจ้งประโยชน์ของความเป็นสมณะ และประโยชน์ของความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ทุติยสมณพราหมณ์สูตรที่ 4 จบ กัจจนโคตสูตร ว่าด้วยพระกัจจนโคต สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น ท่านพระกัจจนโคตเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว นั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่พระองค์ตรัสว่า สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิ ดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ จึงเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ กัจจนะ โดยมากโลกนี้อาศัยที่สุดสองอย่าง คือ 1. ความมี 2. ความไม่มี ก็เมื่อบุคคลเห็นความเกิดขึ้นของโลกด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง ความไม่มีในโลกก็ไม่มี เมื่อบุคคลเห็นความดับแห่งโลกด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริง ความมีในโลกก็ไม่มี กัจจนะ โดยมาก โลกนี้ยังพัวพันอยู่ด้วยอุบาย ความเข้าถึงด้วยอำนาจตัณหา มานะ ทิฏฐิ และความยึดมั่น อันเป็นเหตุที่ใจเข้าไปตั้งมั่นถือมั่น และนอนเนื่องว่าอัตตาของเรา แต่อริยสาวกนี้ไม่เข้าไปยึดมั่นอุบาย และความยึดมั่น อันเป็นเหตุที่ใจเข้าไปตั้งมั่นถือมั่น และนอนเนื่องว่าอัตตาของเรา ไม่เคลือบแคลง ไม่สงสัยว่า ทุกข์นั้นแลเมื่อเกิดย่อมเกิดขึ้น ทุกข์เมื่อดับย่อมดับไป อริยสาวกนั้น มีญาณอย่างรู้ในเรื่องนี้ โดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นเลย กัจจนะ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ จัดว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ ที่สุดอย่างที่หนึ่งนี้คือ สิ่งทั้งปวงมีอยู่ ที่สุดอย่างที่สองนี้คือ สิ่งทั้งปวงไม่มีอยู่ ตถาคตไม่เข้าไปใกล้ที่สุดทั้งสองอย่างนี้ ย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัย วิญญาณจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัย นามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัย สลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัย ผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัย เวทนาจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัย ตัณหาจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัย อุปาทานจึงมี เพราะอุปาทานเป็นปัจจัย ภพจึงมี เพราะภพเป็นปัจจัย ชาติจึงมี เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ มีได้ด้วยประการฉะนี้ อนึ่ง เพราะอวิชชาดับไปไม่เหลือ ด้วยวิราคะ สังขารจึงดับ เพราะสังขารดับ วิญญาณจึงดับ เพราะวิญญาณดับ นามรูปจึงดับ เพราะนามรูปดับ สลายตนะจึงดับ เพราะสลายตนะดับ ผัสสะจึงดับ เพราะผัสสะดับ เวทนาจึงดับ เพราะเวทนาดับ ตัณหาจึงดับ เพราะตัณหาดับ อุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับ ภพจึงดับ เพราะภพดับ ชาติจึงดับ เพราะชาติดับ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสะจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉะนี้ กัจจนะโคตสูตรที่5จบ ธรรมกถิกสูตร ว่าด้วยพระธรรมกถึก สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น ภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว นั่งณที่สมควร ครั้นแล้ว ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่พระองค์ตรัสว่า ภิกษุเป็นธรรมกถึก ภิกษุเป็นธรรมกถึกดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ ภิกษุจึงเป็นธรรมกถึก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ภิกษุทั้งหลาย หากภิกษุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับชราและมรณะ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้เป็นธรรมกถึก หากภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับชราและมรณะ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม หากภิกษุเป็นผู้หลุดพ้น เพราะความเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่น ชราและมรณะ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้บรรลุนิพพานในปัจจุบัน หากภิกษุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับชาติ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้เป็นธรรมกถึก หากภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับชาติ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม หากภิกษุเป็นผู้หลุดพ้น เพราะความเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นชาติ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้บรรลุนิพพานในปัจจุบัน หากภิกษุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับภพ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้เป็นธรรมกถึก หากภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับภพ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม หากภิกษุเป็นผู้หลุดพ้น เพราะความเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นภพ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้บรรลุนิพพานในปัจจุบัน หากภิกษุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับอุปาทาน ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้เป็นธรรมกถึก หากภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับอุปาทาน ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม หากภิกษุเป็นผู้หลุดพ้น เพราะความเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นอุปาทาน ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้บรรลุนิพพานในปัจจุบัน หากภิกษุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับตัณหา ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้เป็นธรรมกถึก หากภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับตัณหา ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม หากภิกษุเป็นผู้หลุดพ้น เพราะความเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นตัณหา ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้บรรลุนิพพานในปัจจุบัน หากภิกษุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับเวทนา ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้เป็นธรรมกถึก หากภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับเวทนา ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม หากภิกษุเป็นผู้หลุดพ้น เพราะความเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นเวทนา ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้บรรลุนิพพานในปัจจุบัน หากภิกษุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับผัสสะ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้เป็นธรรมกถึก หากภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับผัสสะ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม หากภิกษุเป็นผู้หลุดพ้น เพราะความเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นผัสสะ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้บรรลุนิพพานในปัจจุบัน หากภิกษุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับสลายตนะ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้เป็นธรรมกถึก หากภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับสลายตนะ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม หากภิกษุเป็นผู้หลุดพ้น เพราะความเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นสลายตนะ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้บรรลุนิพพานในปัจจุบัน หากภิกษุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับนามรูป ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้เป็นธรรมกถึก หากภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับนามรูป ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม หากภิกษุเป็นผู้หลุดพ้น เพราะความเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นนามรูป ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้บรรลุนิพพานในปัจจุบัน หากภิกษุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับวิญญาณ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้เป็นธรรมกถึก หากภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับวิญญาณ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม หากภิกษุเป็นผู้หลุดพ้น เพราะความเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นวิญญาณ ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้บรรลุนิพพานในปัจจุบัน หากภิกษุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับสังขารทั้งหลาย ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้เป็นธรรมกถึก หากภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับสังขารทั้งหลาย ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม หากภิกษุเป็นผู้หลุดพ้น เพราะความเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นสังขารทั้งหลาย ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้บรรลุนิพพานในปัจจุบัน หากภิกษุแสดงธรรมเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับอวิชชา ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้เป็นธรรมกถึก หากภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับอวิชชา ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม หากภิกษุเป็นผู้หลุดพ้น เพราะความเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับ เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นอวิชชา ควรเรียกได้ว่า ภิกษุผู้บรรลุนิพพานในปัจจุบัน ธรรมกถิกสูตรที่ 6 จบ